TikTok ก็มีเปิด TikTok เขาดูก็ได้
นี่นี่
โอ้
นี่นี่
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด บอกว่าจะชงให้ดูแต่ไม่มีเมลอน อ๋อมีสีเก่า มีสีเก่า แต่อยากกิน นั่นแหละ
เป็นแบบนี้นะ แบบเมื่อวานข้างล่างจะเขียนว่า เอย่า ข้างล่างเขียนว่าเอย่านะ เห็นไหมสวยไหม สวย แล้วก็ได้การ์ตูนมาจากพี่ๆที่อยู่ในบ้านนั่นแหละ ก็เลยชอบการ์ตูนตัวนี้ก็เลยเอามาทำเลย น่ารักมาก แบบนี้นะ งามแท้ เมียนงาม แต่ว่าเราจะเป็นแบบ free size หมดเลยนะ